ครับผมสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ตลาดนัดโค-กระบือครับมื้อนี้เย็นวันศุกร์พอดีวันศุกร์นี่เขาจะเอางัวมาลงอยู่ตลาดอยู่สีขอครับวันขายจริงเป็นวันเสาร์ครับเสาร์วันเสาร์นะครับ ตอนเย็นวันศุกร์นี่เขาก็เอางัว มาลงไว้เพื่อขายครับ นี่เดี๋ยวมาพามาเบิ่งงัวใหญ่ครับโอ้ตัวผู้ตัวผู้ครับ นี่ พ่อห้องเท่าไหร่ครับนี่
77
77 77ตัวผู้โอ้เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับนี่77อายุเท่าไหร่นะพ่อ
4 ปีครับ
4 ปี นี่4 ปีครับเดี๋ยวพาเบิ่งท้ายครับ โอ้ ตัวใหญ่ สูง160ได้ครับเนี่ย โอ้เกือบซ้ำผมเลยครับ โอ้ นี่ผู้ใดอยากได้เป็นพ่อพันธุ์ คุ้มฝูงครับ
ครับพ่อเขาขายมาลูกชายเขาจะแต่งงาน
อ๋อลูกชายเขาจะแต่งงานเขาเลยขาย
ครับ
อ๋อนี่พอเพิ่นห้องไว้77ครับ โอ้ อายุ4 ปีครับนี่ โอ้โหพอพันธุ์คุ้มฝูงครับพี่น้องบามันตัวใหญ่เนอะ เพราะอันนี้มันเป็นลูกของอะไรเนี่ยเขา
ผมก็ไม่ได้ถามเจ้าของ
SK อะไรเนาะ บ่
น่าจะเป็นพวกเงินแล้วครับ
อ๋อ SK อะไรเนาะ
น่าจะเป็นพวกไอเค
เนาะ พ่ออยู่ไหนนะครับนี่
ผมอยู่สุพรรณครับ
อยู่สุพรรณ
ครับ
โอ้ โอเคพ่อสะดวกฝากเบอร์โทรไหมครับ
ได้ครับ
เบอร์
092
092
832
832
1534
1534ครับลองโทรมาสอบถามเมืองเด้อครับ ถ้าหากยังบ่ทันขายก็ลองโทรมาสอบถามกันครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ พ่อเอามากี่ตัวครับนี่
มาสี่ตัว
อ๋อ4 ตัว
ครับ
แล้วตัวนั้นน่ะเท่าไหร่นะตัวดำตัวผู้ตัวดำ
นั่นลองไป46ครับ
41
46
อ๋อ46 2 ตัวนะ
ครับ
แล้วตัวเล่นี่ล่ะ
อันนี้36
อันนี้36อ๋อตัวเล่นี่36นี่อันนี้ก็ตัวผู้ครับพี่น้อง ผู้บ้ามันคือกันครับนี่46ครับ โอ้โอ้ แต่ว่า โอ้ นี่สองตัวนี่46ครับ ผู้ใดอยากได้เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับ วาย โอ้ สองตัวนี่46ครับและอีกตัวบามันนี่เท่าไหร่หนอ30โอเคครับผม นี่ครับบรรยากาศอยู่ตลาดนัดโค-กระบืออำเภอศรีขอจังหวัดสุรินทร์ครับ ในช่วงเย็นวันศุกร์ครับเขาจะเอางัวนี่มาลงไว้ครับ เพื่อที่จะล่อขาย เสาร์วันเสาร์แต่ตอนนี้ก็มีการต่อรองราคามีพ่อค้ามาซื้อครับ36,000เล่36,000
ลองคำร้อง
<laughs>
ต่อก็ต่อกันได้
ต่อรองราคาได้นะพ่อเนาะโอ้นี่ พ่อบอกต่อรองราคาได้ครับ โอเคครับขอบคุณครับ โอ้เดี๋ยวผมไปดูตัวผู้ตัวนี้ก่อน โอ้ นี่ตัวผู้มื่อนี้เบิ่งงัวตัวผู้ครับ พ่อของใครเนาะนี่
ครับ
ของตาบ่
ครับ
ตัวผู้นี่เท่าไหร่ตา
จาก35,000
35,000ว่ากี่ปีแล้วนี่
นะครับ
ถึงปียัง
มันปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าโอ้35,000ครับ ตัวผู้ตัวผู้อ้าวผู้ใดอยากได้ตัวผู้คุ้มฝูงครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งตัวผู้อย่างเดียวเลยครับมื้อนี้35,000นี่ครับ โอ้
ทักไว้หน้ารุ่มนี่เฮ้ย เขานี่
เอาของตานี่มา ตัวนี้ตา เท่าไหร่เนาะครับ ตา
28,500
28,500ตัวผู้เนาะ28,500ครับนี่โอ้ นี่เดี๋ยวพาเบิ่งถ่ายครับ28,500มื้อนี้พาเบิ่งงัวตัวผู้ครับ28,500ตัวนี้28,500 บาทครับ ครับอยู่ตลาดสีขอครับเสาร์วันเสาร์สามารถมาเบิ่งได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่ง อีกสองตัวนี่ครับ ของพี่เท่าไหร่ครับเนี่ย ฮะ
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้วอ๋อขายไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขายไป39,000
39,000ตัวแดงนี่นะ โอ้อายุเท่าไหร่เนาะนี่
ประมาณ8-9 เดือน
8-9 เดือน โอ้8-9 เดือน39,000ของผมเดี๋ยวรอ8-9 เดือนก่อน <laughs>
8-9 เดือนก็ได้อยู่
แล้วไอ้ต้นน้อยนั่นล่ะ
ตอนนั้นลองไว้29,000จ้ะ
29,000แต่ยังไม่ทันได้ขายเนาะ
ยังไม่ทันได้ขายจ้ะ
อ๋อไอ้ตัวนี้39,000นี่ขายแล้วครับ แต่อีกตัวนี้29,000นี่ยังไม่ทันได้ขายครับนี่ อ้าวยังไม่ทันได้ขายด้วยครับ29,000ตัวนี้ แต่ต้นนั้นขายแล้ว39,000โอ้ ตัวผู้ครับมีแต่ตัวผู้ครับมื้อนี้พาเบิ่งงัวตัวผู้ โอ้นี่ตัวนี้สวย
ตอนนี้แกขายไปแล้วขายความหล่อของมัน
แกขาย เนาะสวยเนาะหล่อตัวนี้หล่อแต่ขายไปแล้ว ของพี่เอามากี่ตัวครับ
มาสองตัวเนี่ย
เอามาสองตัวนี่บ่ พ่อของใครนี่พ่อ ของใครครับนี่ ว้า ว้า โอ้อันนี้ตัวผู้น้อยครับ พ่อเท่าไหร่ครับพ่อนี่ ฮะ ห้องไว้เท่าไหร่ล่ะ
ของ25ครับ
ห้อง25โอ้25,000ครับตัวผู้
ครับนั่นเอาให้เท่าใดก็
มันได้จักเดือนล่ะ
มัน6 เดือนแล้ว
6 เดือนแล้ว
ครับ
6-7 เดือนแล้วเนาะ
ครับ
25,000เป็นห้องไว้เด้อครับเนี่ยสามารถต่อรองราคาได้
เท่าไรก็ต่อมาโลด
ต่อมาได้เนาะต่อรองราคาได้
ต่อรองราคาได้คันพอขายให้ขายอยู่
พ่ออยู่ไสครับ
ผมอยู่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์นู่นโอ้
อยู่บ้านด่าน
อยู่บ้านด่านบุรีรัมย์นู่นนะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับพ่อ เดี๋ยวผมมาดูใหม่เด้อ
ครับ
ครับ นี่25,000ครับพี่น้องตัวผู้น้อยครับ โอ้แต่ตัวนี้งามดีครับพี่น้อง39,000ส่วนตัวนี้29,000ครับ ตัวผู้ครับมื้อนี้พาเบิ่งงัวตัวผู้ โอ้มีแต่งัวตัวผู้เลย อ๋อ อันนี้แองกัสแองกัสสีดำแองกัสสีดำ แองกัสสีดำตัวผู้เจ้าของมันบ่อยู่ครับบ่เห็นเลยครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเย็นวันศุกร์อยู่ตลาดนัดโค-กระบืออำเภอศรีขอจังหวัดสุรินทร์ครับ เพราะว่าตอนเย็นเนี่ยเพิ่นก็สิเอางัวมาลงไว้ตะขายเสาร์วันเสาร์ครับ วันจริงนี่คือวันเสาร์นะครับ อยู่อำเภอศรีขอครับ แต่ก็มีพ่อค้าแล้วก็มีเพิ่นมาซื้อมาต่อรองราคากันซื้อขายกันครับตอนค่ำตอนแลง โอ้มื้อนี้งัวตัวผู้หลายครับ พาเบิ่งงัวตัวผู้ พี่อวดตัวผู้ของใครเนี่ยครับ
ยังไม่รู้เลยขายยังไม่หมด
ของพี่บ่
ครับ
ขายเท่าไหร่นี่ร้องเท่าไหร่
ร้องคู่นี้ครับ
ไหนเอาเป็นคู่บ่
ครับ
ตัวไหนตัวนู้นบ่
ตัวดำตัวหนึ่ง
อ๋อตัวดำตัวนู้นนู่น
ครับ
เท่าไหร่ครับคู่นี้
ผมว่าจะเอา70,000 กว่า
70,000 กว่า โอ้ พาเบิ่งงัวตัวผู้ครับมื้อนี้ นี่ครับ เพิ่นห้อง70,000กว่าครับคู่นี้นี่อีกตัวดำตัวหนึ่งครับ นี่อีกตัวดำตัวหนึ่งนี่เพิ่นห้องคู่กันครับ70,000กว่าบาทแต่บ่หมื่นกว่าๆนี่บ่เท่าใดบ่ฮู้ครับ โอ้ ของพ่อคู่นี้ร้องเท่าไหร่นี่ ขายแล้วบ่ อ๋อขายไปเท่าไหร่ครับ
อันนี้30อันนี้19
โอ้อันนี้30อันนั้น29
19
19บ่
อันนี้30
อ๋อโอ้ โอ้ พอเราขายได้เร็วคักเลย10ขายได้เร็วเนาะ
ครับ
<laughs> โอ้โอ้ย้อนแสง
ซื้อไปเลย
ตัวนี้เปิดขายแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องเดี๋ยว แรกนี้เดี๋ยวเบิ่งข่าวๆไว้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งตัวผู้อีกตัวหนึ่งนี่ มื้อนี้พาเบิ่งอัวตัวผู้นี่อย่างเดียวเลย พ่อของใครเนาะครับนี่ ไม่รู้อ่ะโอ้เล่ตัวผู้ โอ้ เจ้าของเพิ่นไปทางไหนเนาะนี่ครับ
แมวมาโน่เลย
เดี๋ยว อ๋ออันนี้ยังทันเดี๋ยวลงจากรถครับ ไหนของพ่อได้เอาวัวมาขายไหมครับ
เอามาครับ
ไหนตัวไหนครับ
เนี่ยตัวนี้เนี่ย
ตัวนี่ว่าเขายาวๆนี่นะ
ครับผม
ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ผมว่าราคาร้องขาย 37,500
ลองอยู่37,500เดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆก่อนเด้อ37,500ครับนี่ เป็นตัวเมีย โอ้นมสีเต่าครับพี่น้อง เบิ่งถ่ายเบิ่งถ่าย อ้าว ยิ้มดำๆครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวไปถามเบิ่งเจ้าของกัน โอ้ย้อนแสงครับ
มันโยโมโน มันมือตลาดนะ
โอ้อันนี้เล่ของพ่อบ่ครับ
บอครับไม่ใช่
ของไผล่ะ
ไม่รู้ของใครนะ
โอ้ โอ้มีคนหลาย <laughs> ปัดแกะเลยเนาะ
เออครับ
ว่าคือแกะเนาะนี่ ของพ่อบ่นี่ตัวนี้ โอ้ นี่เจอตัวผู้อีกแล้วครับ ตัวนี้ของใครเนาะครับ โอ้ อ้าวเดี๋ยว หาเจ้าของเพิ่นก่อนครับตัวผู้ตัวผู้ เดี๋ยวทางนี้ย้อนแสงครับ โอ้นายฮ้อยผู้หญิง ครับ บรรยากาศการต่อรองอยู่ <laughs> นี่ครับตอนเย็นวันศุกร์ครับ นี่เริ่มเอางัวเข้ามาโอ้มาซื้อขายกันแล้วครับพี่น้องเอ้ย ซื้อขายกันคักเลย
อยากได้สอง
ทำไปคือในครูเกส
ตัวมันยังใหญ่นี่
พี่อันนี้ของใครครับนี่วัวใครวัวพี่ปะ
ของผมเหรอครับ
อ๋อพี่ เปิดราคาอยู่เท่าไหร่เนี่ยตัวนี้
25ครับ
คู่นี้นะ
ครับ
25
ครับ
สองตัว25,000
ครับ
โอ้
รอกันได้นิดหน่อย
สองตัว25,000ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
เอาพี่น้อง มีหลากหลายรูปแบบราคาครับไอ้ตัวนู้นล่ะ
คุณนนท์ขายแล้วครับ
ขายแล้วบอกขายไปเท่าไหร่
ขาย30,000 กว่าครับ
30,000 กว่าโอ้ เห็นเอาลงเมื่อกี้เองเนาะขาย โอเคครับขอบคุณครับ โอ้
ช่องอะไรช่องอะไร
ของผมเพิ่งมาถ่ายครับช่องปลัดขิก <laughs> ครับ อ่ะ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่ง โอ้เล่เล่ ไหนตัวนี้ของพ่อบ่ครับ ของพ่อบ่
ครับของผมครับ
ขายยังนี่
ยังครับ
ยังไม่ได้ขาย
ยังครับ
ร้องอยู่เท่าไหร่นี่ตัวนี้
รอง36ครับ
36ห้อง36ครับงัวแม่
งัวแม่
ให้ลูกจักโตแล้วครับนี่
ลูกตัวเดียวครับ
ลูกตัวเดียว
ดูนมมัน
อ๋อ
งัวยังไม่ทันมันหรอก
ว่าลูกตัวหนึ่งครับพี่น้อง
ลูกตัวเมีย ดู
อยู่ อ๋อพ่อสะดวกฝากเบอร์โทรบ่ครับ
ฮะ
สะดวกฝากเบอร์โทรบ่ มีเบอร์ไหม
บอครับ
บ่มีเบอร์ <laughs> ผู้ใดอยากมาเบิ่งงัวตัวนี้ก็มา
อ๋อเบอร์โทร
เบอร์โทร
0โอ้มีครับ
โอ้เอา0
097
097
027
027
0969
0969ครับนี่พ่ออยู่ไหนครับนี่
อยู่สังขะครับ
อยู่สังขะเนาะ วันนี้เขาตลาดสังขะเขาได้ไปขายไหม
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปบ่ เขามีวันศุกร์มีวันศุกร์นี่เนาะตลาดสังขะ
วัวไม่ค่อย อยู่ไหน
ผมทำงานอยู่กับเชิงครับพอดีผ่านมา <laughs> แวะเข้ามา
มันกับเชิง
ครับ
สโลได้นายเหรอเขมรมันเขมร
ผมเลี้ยว
เลี้ยว
ครับ
อยู่บ้านไหน
อยู่รัตนะ
อ๋อ
ครับ
ทำงานที่กาบเชิงนู่น
ครับไปทำงานอยู่นู่น
แต่ก่อนไปซื้อแถวนู่นแหละ
อ๋อ
แถวกาบเชิงบ้านเกษตรถาวรบ้าน
แถวบ้านเกษตรถาวร
นั่นแหละแถวบ้าน ผมน้อยร่มเย็น
อ๋อ
บ้านจะเก่า
อ้าวครับผู้ใดสนใจงวดตัวนี้ครับ36 36,000ครับ สามารถต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ไหน
สามารถต่อรองได้เนาะ
ตัวลงได้
ต่อรองกันได้เนาะ36ครับ
วัวยังไม่มันหรอก
วัวยังไม่หมันครับตัวเมีย ครับผมครับขอบคุณมากครับ พอเอามากี่ตัวเนี่ยเอามาตัวเดียวเอามาตัวเดียวอ๋อ โอ้ตัวดำของไผ่เนาะนี่ ตัวดำของใครเนาะนี่ ว้า ตัวผู้ครับตัวผู้ โอ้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 โห นี่พระเบิ้งงัวผู้ครับ เอา ไหนตัวผู้ตัวนี้เท่าไหร่27,000 27,000แล้วตัวนี้ล่ะที่เอาลงเมื่อกี้ล่ะ นี่ตัวเอาลงเมื่อกี้นะ ตัวนี้เท่าไหร่นะ29,000ตัวนี้27,000อ้าวมื้อนี้พาเบิ่งงัวตัวผู้ครับ นี่ราคา27,000ไอ้ตัวนั้น29,000ครับ27,000 27,000ดู27,000ครับอันนั้น29,000ครับนี่ โอ้เดี๋ยวพาเบิ่ง29,000ครับ อ้าวผู้ใดมักสีนี่แบบนี้ครับ29,000น้องอยู่ไหนครับนี่ อยู่สีขอนี่บ่ โอเค คนสีขอ โอเคครับมื้อนี้พาเบิ่งงัวตัวผู้ครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากมาเลือกมาเบิ่งกับเสาร์วันเสาร์ครับพี่น้องงัวสิหลายกว่านี้ครับ พอดีมือนี้ เป็นมือที่เขาเอางัวมาลงไว้พัก ไว้สำหรับขายมืออื่นครับเสาร์มืออื่น โอ้ นี่ขนาดตอนเย็นงัวมาหลายแล้วครับ วัวตัวผู้ของใครเนาะครับ
ตัวเมียครับ
ตัวเมียบ่ <laughs> ผมนึกว่าตัวผู้ของพี่บ่
ครับ
พี่เปิดอยู่เท่าไหร่ครับนี่
36ครับ
36อ๋อตัวเมียได้ลูกยังนี่ครับ
ยัง
ยังเป็นวัวสาวบ่นี่อ๋อ วัวสาวงัวสาวด้วยครับนี่ โอ้36 36,000เนาะ36,000ถ้วนเลย
ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้
อ้าวต่อรองได้ครับพี่น้อง36,000นี่ งัวสาวงัวสาวเพนว่าบ่ทันเคยให้ลูกครับ เบิ่งขาเบิ่งขาโอ้ อ้าวนี่นาครับหัวโล้นๆครับ โอ้โห เชื่องเชื่อง36,000 36,000โอ้วัวสาว โอ้ พี่อยู่ไหนครับนี่อยู่สีขอนี่บ่
ครับอยู่ที่สำโรงทาบ
อยู่สำโรงทาบบ่ สะดวกฝากเบอร์โทรบ่ครับ
ฮะ
สะดวกฝากเบอร์บ่
ฟ้าฝากก็ได้ครับ
อ้าวเบอร์หยังครับ
093
093
0866
0866
189
189ครับพี่เพิ่นอยู่สำโรงทาบเด้อครับนี่ผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามครับ เอามาตัวเดียวบ่ครับ
ครับครับ
เอามาตัวเดียวโอ้ โอเคครับขอบคุณครับ โอ้ ครับพี่น้องเดี๋ยว มื้ออื่นค่อยมาติดตามเบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับสำหรับมื้อนี้เดี๋ยว ก็ ผมก็ขอจบคลิปไว้ก่อนส่ำนี้ครับเดี๋ยวมื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่ครับมื้อนี้พาเบิ่งงัวผู้ครับ สำหรับตอนแลงวันศุกร์นี่ตลาดนัดโค-กระบืออำเภอศรีขอจังหวัดสุรินทร์เพิ่นก็สิเอางัวมา ลงพักไว้ถ้าขายมื้ออื่นเช้าครับเช้าวันเสาร์ครับมีทุกวันเสาร์ครับ ทุกเช้าวันเสาร์ครับเขาสิมีการซื้อขายงัวกันงัวสิหลายกว่านี้ครับ มีทั้งงัวมีทั้งควายเลยครับเขาขายโอเคเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งควายทางคุณครับฟังคุณโอเคครับสำหรับคลิปนี้จบส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ